สวัสดีครับร้าน MC มอไซค์นะครับวันนี้นะครับจะมารีวิวรถบ้านเข้าใหม่กันอีกหนึ่งคันนะคันนี้เอามาขายให้ในราคาเบาๆเลยนะครับใครที่อยากจะได้รถนะครับเอาไปใช้จ่ายตลาดนะครับหรือว่าซื้อให้ลูกหลานเอาไว้ใช้งานเนี่ยระหว่างหอพักกับมหาลัยอะไรประมาณนี้นะครับผมคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับที่น่าสนใจนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูสภาพตัวรถคันนี้กันนะว่าเป็นยังไงบ้างแต่ก่อนอื่นเลยหากใครอยากจะขายรถมอเตอร์ไซค์มือ2ได้ราคาดีไปรับรถให้ถึงหน้าบ้านพร้อมกับการจ่ายเงินสดให้ทันทีสามารถติดต่อมาขายรถกับผมได้นะครับที่เบอร์มือถือ 080-558-0396 นะครับหรือจะสแกน QR Code บนหน้าจอนะตอนนี้ก็ได้นะครับผม เราก็จะมาดูสภาพตัวรถคันนี้กันนะครับรุ่นนี้เขาจะชื่อเรียกว่าคลิก 125i นะครับปี 2012 ตัวรถเนี่ยจะเป็นสีขาวมาให้แบบนี้นะครับในเรื่องของไฟด้านหน้าตัวนี้จะเป็นหลอดไฟฮาโลเจนธรรมดาทั่วไปอยู่นะแล้วก็กรอบไฟหน้าไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับในเรื่องของตัวชุดสีด้านหน้าเองเนี่ยโดยรวมนะครับถือว่าค่อนข้างที่จะสวยงามอยู่ตามปกตินะครับไม่ได้มีรอยที่แบบว่าแผลหนักๆมานะครับนี่ชุดสีหลักๆก็จะประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ในส่วนของยางด้านหน้าเองนะครับดอกยางนะครับนี่ดอกยางยังหนาๆแบบนี้นะครับซื้อไปก็สามารถใช้งานได้ตามปกติอยู่ในเรื่องของระบบเบรกนะครับด้านหน้าจะเป็นดิสเบรกนะครับจานเบรกสภาพยังคือแบบเนียนๆสวยๆอยู่นั่นเองนะครับคราวนี้เราจะมาดูในส่วนของชุดสีด้านหลังตัวรถกันบ้างนะครับ นี่ชุดสีด้านหลังนะครับสภาพก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับรถถ้าเป็นสีขาวเนี่ยเวลาที่จะมองหาตำหนิหรืออะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างที่จะง่ายนะครับแล้วก็โช้คด้านหลังคันนี้ยังเป็นโช้คเดิมๆกรองอากาศเดิมนะครับชุดข้างเดิมอยู่
เพื่อไม่พลาดคลิปการรีวิวรถมอเตอร์ไซค์มือ 2 ของที่ร้าน MC มอไซค์นะครับวันนี้เลยจะมาแนะนำวิธีการกดติดตามนะครับสมมุติเราเข้ามาที่ช่อง YouTube นะครับเราพิมพ์ค้นหาคำว่า MC MOCYC ในช่องค้นหาเรียบร้อยแล้วเรากดค้นหานะครับเราก็จะมาเจอกับช่อง YouTube นั่นเองและมากดติดตามตรงนี้นะครับและกดคลิกเข้าไปด้านในอีกครั้งหนึ่งกดเป็นทั้งหมดนะครับเพื่อที่ว่าเวลาผมอัพคลิปรถอะไรเข้ามาใหม่ๆเนี่ยลูกค้าก็จะได้ไม่พลาดคลิปการรีวิวรถมอเตอร์ไซค์มือ2ของที่ร้านนั่นเองนะครับและถ้าเกิดหากใครสนใจรถมอเตอร์ไซค์มือ2ของที่ร้านคันไหนนะครับเราอยากจะถามแบบเร็วๆนะครับสามารถโทรมาได้เลยที่เบอร์มือถือ 080-558-0396 หรืออีกช่องทางหนึ่งนะครับก็คือเข้ามาที่ LINE นะครับและกดค้นหาเพื่อนๆตรงนี้นะครับผมนี่แล้วก็พิมพ์คำว่า @MC1331 แบบนี้นะครับผมและเมื่อ เจอหน้านี้นะครับก็กดเพิ่มเพื่อนกดแชทนะครับแล้วก็ส่งข้อความอะไรมาก็ได้นะครับ1ข้อความนะครับเพื่อที่ว่าผมจะได้เห็นว่าลูกค้าทักมาแล้วนะครับก็ถ้าเกิดหากใครอยากจะขายรถมอเตอร์ไซค์มือ2ได้ราคาดีนะครับสามารถส่งรูปรถมาทางไลน์นี้ได้เลยนะครับผม ในวันนี้ก็ขอฝากร้าน MC มอไซค์ไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
มีคันสตาร์ทเท้ามาให้นะครับจากโรงงานแล้วก็ในส่วนของดอกยางด้านหลังนะครับนี่ดอกยางหนาแบบนี้เลยนะครับผม คราวนี้เราจะมาดูกันที่ฝั่งนี้กันบ้างนี่ชุดสีฝั่งนั้นนะครับก็สวยไม่แพ้กันกับฝั่งนี้เลยประมาณนี้นะครับท่อรถอะไรต่างๆเนี่ยคันนี้ยังคงเป็นท่อเดิมๆนะครับชุดสีด้านหน้าเนียนกริบนะครับคราวนี้เราจะมาดูเรื่องของใต้เบาะกันหน่อย U-box รถรุ่นนี้นะครับถือว่าค่อนข้างที่จะใหญ่นะสามารถใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้เลย1ใบแล้วก็น้ำมันเนี่ยรองรับถึง E20 ขนาด 5.5 ลิตรด้วยนะถือว่าค่อนข้างที่จะใหญ่เลยการเปิดเบาะเราสามารถกดปุ่มเปิดตรงนี้ได้นะครับเกจด้านหน้าซ้ายก็จะเป็นช่องเอาไว้แบบวางขวดน้ำนะครับผมแล้วก็ในส่วนของมาตรวัดเนี่ยตัวนี้จะเป็นเข็มนะครับผสมกับตัวเลขดิจิตอลนะครับ เลขไมล์คันนี้มาอยู่ที่ 22,000 กว่ากิโลนะครับนี่มาให้แบบนี้นะครับตัวหน้าจอก็ยังถือว่าปกติอยู่และนะครับต้องบอกว่ารถรุ่นนี้นะครับในการสตาร์ทเนี่ยเสียงเครื่องเนี่ยเงียบมากนะครับผมจะเอามือนะครับจับท่อให้ดูแบบนี้นะครับนี่ว่าเครื่องเย็นๆนะไม่ได้มีการแอบวอร์มก่อนนะครับผมแล้วก็กดปุ่มสตาร์ทให้ฟังเสียงกัน นี่รถสตาร์ทติดแล้วนะครับเสียงเงียบมากนะครับเดินเบาอะไรต่างๆนี่ก็คือเงียบปกติเลยนะครับผมเราก็จะมาดูในเรื่องของระบบไฟตัวรถกันก่อนนะไฟด้านหน้านะครับติดตามปกตินะครับอันนี้จะเป็นไฟต่ำอยู่เดี๋ยวผมเปิดสวิตช์ไฟสูงนะครับ นี่ไฟสูงไฟต่ำนะครับติดปกตินะครับผมไฟเลี้ยวนะครับจะดูไปทีละข้างกัน นี่ด้านนี้ติดนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกข้างนึงนะ ฝั่งนี้ติดเหมือนกันนะครับแล้วก็ไปดูด้านหลังกันบ้าง ด้านหลังฝั่งนี้ติดนะครับแล้วก็ มาดูกันอีกฝั่งหนึ่ง ไฟท้ายอะไรต่างๆออกตามปกตินะครับส่วนเสียงเครื่องนะครับตอนเดินเบาก็จะประมาณนี้เลยเสียงเครื่องเนี่ยถือว่าค่อนข้างที่จะเงียบอยู่นะครับเดี๋ยวจะลองเบิ้ลให้ฟังเสียงเครื่องกันแบบชัดเจนกว่านี้อีกนิดนึงนะครับ รถไม่มีควันนะครับ ลองดูจากตอนที่บิดด้านบนบ้าง เซ็นเซอร์วัดความเร็วใช้งานได้ตามปกตินะครับผมหลักๆก็จะประมาณนี้นะครับถ้าสมมุติว่าให้ผมตีคะแนนตัวรถโดยรวมคันนี้ใช่ไหมผมก็จะตีอยู่ประมาณราวๆสัก 80-85% นะครับรถก็ถือว่าใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับเครื่องยนต์สตาร์ทติดง่ายชุดสีภายนอกนะครับก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับถือว่ายังคงสวยงามอยู่นะครับผมแล้วก็คันนี้นะครับเราจะมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีก่อนที่จะส่งมอบรถคันนี้ให้กับลูกค้านะครับตัวรถยังมีการรับประกันเครื่องให้เหมือนเดิมนะครับ30 วันมีการรับประกันเกี่ยวกับการโอนให้แล้วก็ที่ร้านมีบริการจัดส่งให้ทั่วประเทศไทยรองรับการเก็บเงินปลายทางด้วยหรือถ้าเกิดหากใครนะครับอยากจะเข้ามาดูรถคันจริงสามารถมาได้เลยที่ซอยเพชรเกษม 77 มาไม่ถูกนะครับโทรหาได้ที่ 080-558-0396 นะครับผมสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะ ว่าอยากจะขอดูรูปรถคันนี้เพิ่มเติมนะครับ หรือว่าจะสอบถามวิธีการสั่งซื้อสั่งจองเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ และถ้าเกิดหากใครอยากจะขายรถมอเตอร์ไซค์แบบนี้ได้ราคาดีนะครับ ไปรับรถให้ถึงหน้าบ้านนะครับ สามารถติดต่อส่งรูปรถมาได้เลยนะครับ สแกน QR code บนหน้าจอตอนนี้ได้เลยนะครับผมอ่ะไงวันนี้นะครับก็ขอฝากเจ้า Honda Click 125i คันนี้เอาไว้เป็นตัวเลือกเพิ่มเติมอีกหนึ่งคันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ